อะไรไม่โม
ผ้าบักโม่
ป้าดพี่น้อง
แดงแดง
บักโม่เจ้านี่ให้เจ้าแดง
บักโม่ขัดเกียรติค่ะเจ้า
หวานดีบ่แม่หมู
หวาน
พ่อแม่หมูก็ซื้อไปบ้านแล้วก็เบ้าเท่ากะมา
พาแล้ว
มาฝากพี่สาวแล้วก็มา มามาอ่าฝากเจลอตเตอรี่นั่นพี่น้อง เออ
คันบ่ได้พอดีได้เว้าคันกินบ่ทัน
เนาะเบิ่งพี่น้อง นะครับบักโม่แดงหวานบักโม่คัดเกรดพี่น้อง
แม่น หวาน
นะครับนี่ท่านผู้ชม
ราคาบ่แพงความ
เมื่อนั้นซื้อไปฝากพอเมืองเล่าวครับไอ้ไปถวายไอ้
พระครูบานำ
เออให้พอเมืองเล่าวใส่จังหันเนี่ยมื้อเช้าเนาะ เออนี่ครับพออ่า
หวานหวาน
พอเพิ่นก็ว่า โอ้ บักโม่หวานดีนะครับถ้าพานก็จะได้ไปฝากเพิ่นอีกอยู่
อย่าแต่มันเบิดก่อนนั่นล่ะ
อย่างต้นเหมือนก่อนเนาะเอาสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี
เพราะว่า ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเท่า Channel นะครับเมื่อแล้วพี่น้องนะครับคืนวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นจังไดน้อนะครับมีผู้ใดโชคไพมานเนี่ยบ่ แม่หมูเราอ่าให้เรามา มามาปอกบักโม่ให้พี่น้อง
บอกบักโม่
เออเรามากินข้าวน้ำนะครับเพิ่นจะกินข้าวน้ำบ่พูดมื้อนี้
มาจำแก้วน้ำกัน
มาจำแจวพี่น้องเออนะครับมาจำแจวน้ำกันเจโอ้ ได้ยินเสียงโคกเสียงสากเจ อ่ะ
ค่ะ
เฮ็ดหยังเจ
แจ่วมะเขือเทศ
ตำแจวพี่น้องแจวมะเขือเทศพี่น้อง นะครับมื้อนี้มาจำแจวน้ำกันได้อท่านผู้ชมโอ้ใกล้บ่ได้ตัวนี้
ก็ได้บักเล่นสิเด่นใช่
อ่าบักเลนแค่อยู่แล้วขันเป็นพริกเลยเจ อ่าบักพริกจะเด่นเส้ตาอืม ท่านผู้ชม อืม เจแล้วตำแจวพี่น้องให้เจแล้วตำแจวมื้อนี้จำแจวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ โอ้บรรยากาศเป็นแต่ฝนตกคักเถอะขึ้นนี่คือฮ้อนอบอ้าวเถอะเลยเจ
แมน ฮ้อนมึงเก้ได้เป็นหยังนี่
อืม คุณนะ ทั้งเสร็จเหงื่อไปนำอืม อ่ะ
ฮ้อน
มื้อนี้เจแล้วไอ้มีไก่เด้อเด้อพี่น้องนะครับ
ไก่อยู่ในเฮียน
ไก่ต้มอ่า
ไก่ต้มน้ำปลา
นะครับไก่ต้มน้ำปลาท่านผู้ชม ก็เลยว่าตำแจ่วนี่แหละเจเฮา
แกบอกเลนเดี๋ยว
กับมีเจมีลวกหยังเกาะ
ลวกค่ะ
ลวกคาน้ำบ่
อยู่ในเฮียน
ลวกคาน้ำท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวจังมากินข้าวน้ำกันนะครับคืนนี้พี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าจะพาไปชมนะครับปู่เฝ้าไร่ นะครับ อ่าไปชมไปฟังน้ำกันนะครับถือว่าแม่นได้อพี่น้องเด้อเก้าสองตรงๆปู่เฝ้าไร่ นะครับผมเจแล้วลวกขาอ่อนพอท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ขาอ่อนครับตำแจวตาเจแล้วก็มีไก่ให้พี่น้องไก่ต้มน้ำปลา
ไก่
<laughs> บ่าวเฒ่าเราจำแจวนี่แหละกับลวกขาเอาพี่น้อง ปู่เฝ้าไร่นะครับนี่งวดที่ผ่านมานะครับบนปูเน้นตัวเดียวเลยเก้าสองเม็ดเดียวหกเก้าสองปูว่าหกเก้าหกสองบ่ต้องตัด เอาเก้าสอง เม็ดเดียวคู่เดียวท่านผู้ชมปู่เฝ้าไร่หลักล่างหาศูนย์เสียดายล่างมาศูนย์หก นะครับปู่เฝ้าไร่ท่านผู้ชมเดี๋ยวคืนนี้นะครับผมอาจจะได้คุยกับปู่ได้พี่น้องเด้อจังไปชมไปฟังน้ำกันว่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด แม่หมูกินบักโม่ท่านผู้ชม ช่ำดีป่ะแม่หมู หวาน
หวานหวาน
บักโม่พี่น้องบักโม่ขัดเกียรติเพิ่น นะครับอันนี้พอดีพี่น้องมีไอ้น้ำไม่สมเจนว่าไอ้ สมพักมันไม่น้ำไม่สม กับน้ำไม่ต้มนะครับสมพัก เอาพี่น้องนะครับมากินข้าวน้ำกัน เจรว่าตำแจ่วแล้วแล้ว หอมปลาแดกหอมปลาร้าพี่น้องนะครับแจ่วมะเขือเทศ
แมน
นะครับท่านผู้ชม
จ้า
อืม นะครับกินครับนี่นะครับลวกผัก ลวกนอคากับอ่าสมพักท่านผู้ชมเอานะครับคืนนี้นะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับปู่เฝ้าไร่ นะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปูจะให้ต่องวดเลยบอหรือจังไดไปชมไปฟังน้ำกันเพราะว่า อ่างวดงวดที่แล้วกับเขาเด้ปูว่าเบาเถาเบรโทรหาปูเบอร์ได้เบอร์โทรมาบอกนะครับ อ่าเก้าสองตรงๆนะครับ นี่งวดที่ผ่านมา งวดก่อนเก้าสองกับเขา อ่า นะครับปูว่าบ่หลายตัวนะครับชุดเดียวบนตัวเดียวล่างตัวเดียว อ่าเอาจังไปชมไปฟังน้ำกันนะครับท่านผู้ชมไม่กินข้าวน้ำกันจำแจ้วนี่แหละพี่น้อง นะครับอ่าพอกันอ่าจังไปฟังน้ำกัน
ค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม คืนวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปดท่านผู้ชมนะเวลาจะสามทุ่มแล้วนะครับอ่า พามารับชมพามาฟังนะครับผม ปู่เฝ้าไร่นะครับท่านผู้ชม เก้าสอง ตรงๆนะครับ คลิปนี้นะครับผมบ่าวเฒ่าจะลงลงให้เช้าวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเพราะว่าขึ้นนี้ดึกแล้ว นะครับอ่า มาฟังกันพี่น้องตอนนี้ปูอยู่ในสายสายตรง นะครับวางงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าปูจะให้เลยบอหรือ จังไดนะครับมาฟังกันนะครับผมกราบนมัสการครับปู
ขอเจริญพรบ่าวเฒ่า
โอ้
อ่าอย่างไรเนาะมันกันบ่เนาะ
อ่าได้โชคกันบ่น้องพี่น้องนะครับ
ที่ทุกคนก็ได้
อ่า เก้าสองตรงๆอ่า นะครับ บนปูให้ ให้หกเก้าสองเก้าสองตัวเดียวนะปูเนาะ
แมนแมนแมน
เอางวดที่แล้วปูว่ากับเขาเขาตัวได้ปูงวดก่อนนะ
เขาสองศูนย์นี่
เขาสองศูนย์
แล้วก็แต่ศูนย์เก้ามาเนี่ยสามนี่งวดที่สาม
งวดนี้งวดที่สามแล้ว
แมน
เขาตั้งแต่ศูนย์เก้า
แมน
แล้วก็มาสองศูนย์
สองศูนย์ตรงตรง
แล้วก็มางวดงวดที่ผ่านมานี่คือเก้าสองตรงๆคือกัน
เก้าแมนเก้าสองตรงตรง
โอ้พี่น้อง ปูให้นี่หกเก้าสองแล้วก็ให้เก้าสองตัวเดียวปูว่าบนบนตัวเดียวล่างตัวเดียวล่างปูให้ตัวไหนก็ปู
ห้าศูนย์
มาหกมาศูนย์หกนะปูเนาะ
แมน
โอ้พี่น้องนะครับ อ่าลงให้ เอฟ ซี พูดแหละครับตั้งแต่อ่า ตั้งแต่ต้นงวดพี่น้องโค้งสุดท้ายบริย้ำให้นะปู่เฝ้าไร่ นะครับอ่า ถาบอแม่นนะครับ <laughs> ถาบอแม่นปูไปให้ลงพี่น้องจังว่า อ่า โอ้ เข่าตรงๆเข่าคักน้องปูเนาะ
เต่าพักแล้ว
อืม บ่หลายตัวพร้อมท่านผู้ชม โอ้ ได้ได้ได้แต่ละงวดนี่บ่หลายตัวมันบ่ปู
งานบ่หลายตัว
อืม
ทุกงวดเนี่ยบ่ได้หลายตัวเด้
ครับอ่า
รางคู่หนึ่งผลคู่หนึ่งเหรอ
ล่างคู่หนึ่งบนคู่หนึ่งเท่านั้น
งาน
เอาเนาะครับท่านผู้ชมอ่าก็ถือว่ามาตรงๆนี่ผู้ใดได้โชคน้ำปูแน่บอพี่น้องนะครับเขาปูบ่าวเฒ่าถามนะนะนะครับงวดที่จะถึงนี่ได้เลยบ่ปูงวดงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่
อ่าพูดแล้วจะสามสี่มื้อพุ่นละ
จากสามสี่หมื่นเลยบ่ปู
งาน
อืม
บ่ให้นานบ่ให้โดนดอก
อันนี้ปูว่าประมาณประมาณสามวันเป็นบ่ปู
งานสามวัน
อ่าประมาณสามวันได้อพี่น้องเด้อนะครับอ่าบ่หลายคู่คือเก่าบ่ปู
บ่หลายคู่ดอกยังนั่นก็สองคู่คือเก่าละบนนั่งละ
อ่า ครับจะเป็นบนคู่เดียวล่างคู่เดียวยังสิบ่ปูหรือถลายก็แค่หรือถลายก็แค่สองคู่
งานงาน งานงานงานคือย่างบนคือบนน่ะ
อืมพี่น้องนะครับอ่าแม่นของปูเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอ่าอ่าสามงวดแล้วติปู
สามงวดแล้วนี่งวดที่สาม
เข้ามาสามงวดแล้วท่านผู้ชมปู่เฝ้าไร่นะครับอ่าจะมาเบาเถาลงให้ เอฟ ซี ก็ว่าอยู่ถ้าปูอ่าไม่มั่นใจนะปูบ่ให้ลงพี่น้องจังว่าปูว่าเอางวดที่แล้วก็คือเห็นเบาเถาเงียบเงียบงวดงวดสองศูนย์นั่นนะปู
งานงวดสองศูนย์บ่โทรมาก็บ่กล้าโทรไปแล้วเออ
ครับ <laughs> เออจังว่างวดนี่เป็นเป็นจังบุญเนาะปูเนาะ
งานงานงาน
เออเป็นจังบุญพี่น้องเออจังว่าถือว่าเป็นจังบุญโทรไปหาปูปูว่าโอ้ยนะครับเอองวดที่แล้วกับโทรมาแต่งวดเมื่อกี้นี่ปูกับมั่นใจครับอ่าให้หกเก้าสองอ่าแล้วก็ล่างห้าศูนย์อ่าเอามาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชมนะครับผม
บ่หรอก
โอ้ยปูผมกันเน้นแต่นี่แหละปูหาศูนย์นี่แหละครับปู
เออ
เออนี่พี่น้องนะครับมักคักพี่น้องถูกใจตรงใจคักเออ
เออเจ้าของมาเด้
<laughs> เออเอานี่ท่านผู้ชมนะครับปูอยู่ในสายได้พี่น้องได้ปูเฝ้าไร่นะครับงวดที่ผ่านมาหกเก้าสองเก้าสองตรงๆนะครับปูจะให้แค่เป็นบนบนบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมานี่ก็มาเก้าสองตรงๆปูว่าเอาไปเก้าสองเลยนะครับถ้ากันก็คือกลับแค่สองเก้าเท่านั้นนะครับหกสองหกเก้าก็ต้องตัดแล้วก็ล่างห้าศูนย์เม็ดเดียวล่างมาศูนย์หกท่านผู้ชมแต่ว่าเก้าสองมาตรงๆนี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับปู่เฝ้าไร่นะครับท่านผู้ชม งวดนี้รอก่อนพี่น้องปูว่ารอก่อนอ่า
รอรอรอไอ้ซี่
อ่า
เพิ่นก็รอไปสัก
สามมือมันบ่ปู
แม่นรออีกสามวันปล่อยแน่ละเห็นตัวตัวดีอยู่ละเออ
อ่า อ่า ได้มาไว้ก็ดีที่ปู เอฟ ซี เพิ่นจะได้ไปหา
แม่นอยู่ให้ไปหาเย็ด
หา
ลอตเตอรี่ให้ไปยับ ลอตเตอรี่ไว้นะ
ครับจะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับปูเอ่อถ้าได้มาไว้
แต่ว่ามันอีกสองสามวันปล่อยไปนี่คือว่ามันมันก็บ่ช้าก็บ่เร็วจังซี่นะเนาะก็ดีเลย
อ่า ครับแมนปูแมนต้องปล่อย
แต่ว่าถือใจแน่นอนละไป
ถือใจแน่นอน
ที่จะปล่อยออกไปถือใจแน่นอนเลยละ
อ่า ครับ ต้องรอเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้
ไว้เลยละ
อันนี้อยากให้ เอฟ ซี มาฟังนะครับว่ามีผู้ใด
อ่า
ได้โชคได้มาน้ำปูในบ่พี่น้องเพราะว่าลงให้ตั้งแต่ตอง ตองงวดพุ่นละครับท่านผู้ชมปู่เฝ้าไร่
มันก็ทำต้องงวดแล้ววันที่ห้าที่หกเนาะ
อ่า อ่างวดงวดที่แล้วลงให้ตั้งแต่ประมาณวันที่ห้าที่หกวันที่หกประมาณนี้แหละพี่น้อง
แมนแมนเขียนไว้อยู่เขียนบุกไว้อยู่วันที่หก
อืม อ่าวันที่หกเออนะครับ วันที่หก นะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อนะปูว่าประมาณสามมือ นะครับรอประมาณสามวันนะครับท่านผู้ชมเออนะครับรอก่อนพี่น้องปูอาดก็ถือว่าบ่ช้าดอกนะครับก็ถือว่าเร็วอยู่
โดยโดย
นะครับหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ ชุดบนชุดล่างกะ บ่หลายคูมันมาปู
คือเขาละทำเขาละ
อ่า โอ้พี่น้องนะครับ ถ้าเป็นจังบุญนะท่านผู้ชมเนาะอ่า งวดนี่เห็นมาแล้วนะครับ งวดนี้เขาเห็นมาแล้วเก้าสองนี่ตรงๆพี่น้องงวดหน้านี่เอาถ้ารองวดงวดนี้แหละ
เห็นก็ตา
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละท่านผู้ชม นะครับเเพราะว่าเขาเห็นมาเลยเด้ เออ ถ้าร่วมถ้าร่วมนะเป็นสามงวดแล้วเนาะปู
สามงวดสามงวดติดเลย
ตั้งแต่ศูนย์เก้า
แม่นแต่สามศูนย์เก้ามา
อ่าโอ้
มาสองศูนย์
ศูนย์เก้ามาสองศูนย์แล้วก็มาเก้าสอง
แม่น
อ่า เอานะครับท่านผู้ชมมื้อนี้พามาฟังจากปูได้อพี่น้องเด้อนะครับสายตรงนะครับปู่ เฝ้าไร่ นะครับท่านผู้ชมอ่า นะครับถือว่าแม่นของปูเก้าสองเม็ดเดียวตรงๆให้บนพร้อม นะครับชุดล่าง หาศูนย์เสียดายนะปูเนาะจะมาเบ้าเท่านี้ละปูมักคักมาตรงตรงคักตรงเลขมักตรงฝัน หาศูนย์นะ
เออ
โอ้ยถ้าเป็นหาศูนย์
มันมันตรงกันหลายสำนักอยู่
ครับจังหวะนี้มักมักชุดนี่ละปูหาศูนย์ศูนย์หา
ศูนย์ห้าศูนย์ตรงหลายสำนักอยู่
อืม
แต่ทำไปยาแต่ว่าเขาปล่อยแต่วันที่หกปุ่นก็คือจังบ่นั่นดอกเนาะ
เอา อ่าเอาประมาณสามมือมันบ่ปู
แม่นสามมือปล่อย
ประมาณสามวันเด้อพี่น้องเด้อนะครับปูว่าประมาณ สามวันนะครับปู่เฝ้าไร่ นะครับที่บนเป็นบนล่างเป็นล่าง นะครับ อ่า คู่เดียวเม็ดเดียวคือเก่าสิบ่ปู
คู่เดียวเม็ดเดียวบนคือบนล่างคือล่างคือกับหนา
อ่า ย่างขันขันนั้นแท้ๆก็จะประมาณสองสองคู่จังสิบ่ปู
แมนแมน
บ่เกินนี่
บ่เกินนี้
เอานะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวจะรอได้พี่น้องเด้อนะครับผม มาคุยให้ เอฟ ซี ได้ฟังจากปูละกะอ่าถ้ารอนะครับปูว่าประมาณสามหมื่น เอานะครับบ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณปูครับผม
โดยโดย
ครับสาธุครับ
ขอเจริญพร
สาธุครับปู อ่าเอาท่านผู้ชม นะครับปู่เฝ้าไร่ได้พี่น้องเด้อ นะครับ ถือว่า แม่นของปูปูว่าสามงวดแล้วนะครับตั้งแต่ศูนย์เก่าแล้วมาสองศูนย์แล้วก็มาเก้าสองตรงๆนะครับปูว่าอีกสามวันนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพื่อฮะเพื่อได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่พอดีพี่น้องพอดีลอตเตอรี่มานะครับท่านผู้ชมอ่ายังท่านใดๆเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอฟ ซี อย่าพึ่งว่าเบาเท่านะครับอ้าวยังไม่ได้ลงแล้วพันว่า อ่ามาฟังให้ฟังจากปูก่อนว่าจะได้เมื่อใดเนาะพี่น้องเนาะอย่าฝ่าว่ากันบางคนใจร้อนนะครับผมเห็นอ้าว ยังไม่ได้เลยพันว่านะครับท่านผู้ชมเออ เอานะครับประมาณสามวัน นะครับบ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณปู่เฝ้าไร่นะครับขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูเด้อนะครับที่เปิดให้แนวทางมานะพี่น้องนะเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเลขถูกเลขฝันเลขคำนวณแน่นะครับ ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะพี่น้องเนาะถ้าเข้ามาเข้าชอบแล้วเขาจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับผมบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆคือบ่าวเฒ่าว่า นะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนขอให้ทุกท่านนะครับผมสุขภาพแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่และกับทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้มานให้เฮงให้ร่ำให้รวยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผมแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ